โอ้ยเหี้ย
กดตีไม่โดน
แม่งไหลหลุด ปัญญาอ่อนชีพหายเลย ฟุเอ้ย
ฮะภารกิจลองฝูงของมังกรคืออะไร
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเองได้เป็นลูกลูกของพี่แล้วอะ
เฮ้ย แต่ผมคนละสายพันธุ์กับพี่เลยนะ
<laughs> ไม่เป็นไรเว้ย มันก็มีแบบยีนของ Celestial Dragon อยู่ อย่าเข้าพี่แม่งเยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวตาย
อ่ะกำลังเดินไปอยู่เดี๋ยวอันติ
สองวิรอมันแหลมเข้ามาในป้อมเนี่ย
เมอ ไอ้เหี้ยพ้นไม่ถึง
จะมาไป จะไฟเหรอ
ไม่ทันแม่ง
ดีวะ
โอ้ยเหี้ยพี่มอสโดนโคตรแรงใช่เหี้ย
แม่งได้หลุดคิงแล้ว
เพราะว่าพี่มอสเป็นตัวที่ใช้เลือดโดนตัวลุนคิงก็ไม่แปลกเท่าไหร่ที่จะตายให้เร็วเลย ยิงบิวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยบิวนี้แพ้ลุนคิงเหี้ย
เพราะว่ามันบิวเลือดเนาะมังกรดิ
ใช่ มันอึดด้วยเลือดอะ
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยโดดโดดโดนเฉยเลย
เอ้ยได้อยู่ล่างไหมหรือไม่อยู่เดี๋ยวดูให้นะ
ไม่ตัวเหี้ยอะไรล่ะโอ้ยไอ้ขามาเลยชิบหายเลยสัตว์
พี่มอส สวย อ้าวแล้วกูได้ ผมครับ พี่มอสรอมังกรเดี๋ยวผมดันกลางแป๊บ
แม่งแรงกว่าลักโป้อีเหี้ย
เฮ้ยพี่
โอ้โห เมื่อกี้เพิ่งโดด
เฮียพี่จะไปกลัวมันทำไมวะไอ้เหี้ยผมก็อยู่
ชิ
ผมบินมา
ไม่ไม่พี่เพิ่งโดดไปพี่ไม่มี skill
อ๋อ ระวังระวัง
ไม่ได้พี่
ไม่ได้
เฮ้ยโดดสวย
ไม่ได้
ไม่สวยละ
โอ้มันเกิดจัดเลยเว้ย
แรงที่ผายเลย
ฝั่งหนูเล่นลูนคิงได้หลายตัวเหี้ย
เล่นยังไงดีวะนี่กู
ฟอนนี่ได้ไหม
เอ็มก็ไม่น่าสู้มันได้สินะ
เฉยแม่งกูไม่รู้จะช่วยฟอนยังไงอะ
ต้องเลทที่เหี้ย
มันแรงเกิน
เสียมังกรละ
ถึงจะได้อะ
ทรงนี้ ทรงพระทรงพระเจริญ
เฮ้ย
ยิ่งยืนนานยิ่งเมื่อย
ป้อมท้ายแล้วนะเพื่อน
มันทำอะไรไม่ได้อะ
โอเค
พี่ก็ต้องการกลางเหมือนกัน ไม่เป็นไรเว้ยอย่างที่พี่มอสเคยบอกอุ้ย ได้ไงวะ พี่แม่งแค้นแม่งแค้น
<laughs>
แม่งแค้นไอ้เหี้ย
ไล่อาร์ตแม่งวิ่งไล่อาร์ตเลย
แม่งแค้น มันยังถือลิฟต์อยู่ในมืออยู่เนี่ยมันยังไม่ปล่อยลิฟต์เลยอะ ไอ้เหี้ยแม่งแค้นแม่งแค้น
แย่ด้วยอาร์ตอาร์ตอาร์ตจะเอ๋อาร์ตจะเอ๋
แม่ต้องภูมิใจในตัวกู ไอ้ go to sleep โอ้แม่งหนีไปนู่นเลยไอ้เหี้ยแขนพี่มอกกูหายไปเลยเหี้ย ฮะวินวอลไม่กี้มันหายไปในวิชั่นกูเลยทำไมกระสุนกูหายวะไอ้เหี้ย
กลับบ้านดีกว่า เฮ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยกูต้องไปไหมเนี่ยอยากกลับบ้านก่อนวะกลับไปรีเลือดเอ้ยรีมานา มานาน้อย
เลือดน้อยว่ะ มานาก็ไม่มี
ไปอย่าไปหนึ่งหนึ่งกับมันนะ ไปไปกลางๆก็ได้เดี๋ยวพี่กันบนฮะ
ผมจะไม่กล้าเล่นแล้วล่ะ
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
ผมไม่กล้าเล่นแล้วล่ะตัวนี้จริง
เองกันกลางแหละเอ้ยเก่งกันบนนั่นแหละเดี๋ยวพี่กันกลาง
ตื้อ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 
เบื่อนะเพื่อน
กูว่าแหละด้วยสติปัญญาของเวยอ่ะมันคิดได้แค่นี้แหละ เวลากูยืนพ่น ไม่ต้องลงสายฟ้า
<coughs>
เชี่ยมันออกมาแลกแนนมาเลยเหรอวะ ทำไมเว้ยมันขึ้นมาแลกแนนชิ้นแรกวะ Oh no it's a dragon Oh run away ฟอนพี่ขอแล้วกันแดง ถึงจะไม่เกิดมากแต่ก็พอเล่นได้อยู่ตอนนี้ เสียดนำเลนกลางก็โอเคละ เหี้ยแต่ไอเลียเสียโคตรเยอะเลยเฮีย
ตรงนี้ปั่น โอ้ my god Jesus มาออกตัดฮิวมาก่อนมันเอามาแค่อันเล็กแล้วมันจะไปออกเดดแดนต่อ
เชี่ยเจอไอเลียมันต้องตัวตีอะถึงจะสู้กับมันได้ถ้าตัว skill สู้ยาก
มันต้องให้ เอ ดี ตีแต่ปัญหาคือไอเลียมันเป็นตัวล้วงด้วยเลย
เชี่ยเวโก้
แล้วมียาอกกันอีกวีวอลแม่งน่ารำคาญจับ ยาโอกกำลังขึ้นไปมั้งน่ะ
เฮ้ยเฮีย ชิบหายละ
เออ
เล่นเฮียอะไรสัตว์ เฮ้ยไอ้เฮียอะไรอ่ะ ไอ้เฮีย
นี่ก็อะไร
ไอเลียแฟด
ไอ้เฮียหมายเท่ากับ control
เฮ้ยเฮียไม่มีตัดเลือดอะสู้มันไงดีวะ
เออ
สวย เฮียยังดี
ก็อย่างงี้ไงพี่
พลังของมังกรสองตัวรวมกัน
ฆ่าได้ <laughs> ก็บอกแล้วไง
ก็อย่างงี้ไงพี่เอ้ย
แต่เมื่อกี้ แต่เมื่อกี้ไอ้
quest
ไอ้ฟ่อนแฟดกลับมา แล้วมันตามไอ้ฟ่อนมาไงวะนะ
มันคือ quest ฝูงมังกรไง
มันพอเดาได้ไง
เองเป็นฝูงอยู่เดียวกับฝูงพี่ละ
ใช่มันแฟดมาด้วยเหมือนกันแต่แบบมันพอเดาได้ไงว่าอยู่ตรงนั้นมันก็เลยแฟดไป เอ้ยหลังทีพี
น่าจะไอริเลีย
ใครว่าแม่งทีพีชิบหายยาโอมั้งเนี่ย
ไอริเลียเอ้ยไม่ใช่ยาโอดิ ไอริเลียไม่ยังไม่เกิด
ยาโอพี่
มันมาหากูแล้วไอ้ที่
ulti พี่มี stack นะอาร์จี stack แหละ
ร้อยสามสิบสี่ เปลวเพลิงขั้นสอง ต้องรออีกประมาณร้อยหนึ่งถึงจะขั้นสุดท้าย
ใกล้เต็มละ มาก่อนพี่ห้าสิบวิต้องมาโซนนะ ตัวนี้ไม่อยากพลาดเท่าไหร่อ่ะอัตคารแบบพลาดก็ไม่เป็นไรเว้ยแต่ผมไม่อยากพลาดมังกร
ไปตีให้นะถ้าตายจะได้
ถ้ามันจะเอาอัตคารอ่ะ
พี่มอสไม่มีสมัย
มันมีคนเวทอยู่นะ อย่าโอมันเวทอยู่
เฮ้ยพี่ว่ามันเอาอัตคารป่ะตอนเนี้ย ไประวังนะ
ผมว่าเคคลิปชิวนี้เสร็จแล้วผมก็กลับละ
โอเค
อยู่เช็ค ดังแปะ
โอเค
เอามาเอาเถอะ
โอเคเขาไม่ได้เอาเขาจะรอมังกรไว้มังกรอีกสิบกว่าวิ รอโซน ulti มี stack พร้อมบวกทุกเมื่อ
I would burn the cosmos to catch Targon in the flames.
พี่มอสยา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  จะไปต้องคอยยืนกันป้อม
กูยืนตรงนี้อันตรายเนี่ยกูต้องเปลี่ยนที่กันเลยสโมเดอร์ไม่มีที่ยืนในสังคม
อาร์ตอาจจะเคลียร์ล่างก่อนแล้วค่อยแบบว่ามังกรก็ได้เฮ้ยเขาลากเอาไอ้เหี้ย
ใช่อาจต้องนั่งฟาร์ม
ไอเรียหายนะไอเรียหาย
อยู่บนไปกันบนก่อนถ้าไอริเลียมันจะมามันน่าจะ tele เฮียแมงวอร์ดสัตว์ก็ว่าแม่ง skill ดักกูโดน
เฮ้ยมีเลยพี่เบ้งอะไร
One may experience.
โอ้
ใช่
ต้องไปเล่นโดนทามกับแฟนมา
ไปไม่ต้องรีบแบบว่า
มีตัว
ไม่
ไฟก็ได้ไปแบบฟาร์มให้เกิดเลยอะ
อยู่ในพุ่มสามเหลี่ยมนั่น
แบบฟาร์มเซตเยอะๆแล้วก็ไปแยกดัน
อุ๊ยไอลิเลีย
ก็ได้
ที่อะไรทำไมพี่มอสแม่งกลายเป็นตัวสีทองอย่างนั้น
ก็จนกว่าจะนำฝั่งตรงข้ามอ่ะ
เฮ้ยเขาจะเปิด
โอ้ยเฮีย
โดน
มันขี้ไอ้เหี้ย
ร้อยกว่าจะนำไงเนี่ย
ก่อนขี้
เอาได้ปะชิบหายแล้ว
เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์พวกกูมี damage เปอร์เซ็นต์เลือดทั้งคู่ไอ้เหี้ย
กูหนีก่อนเดี๋ยวกูตาย
อุ้ย
โอ้โหอย่างซวยเลยกู
เหี้ย
อุ้ยฉันสัมผัสได้ว่าไอริเลียไม่อยู่
พี่มอสตายห่า
รอดด้วยเว้ยกู เว้ยอันตีไปแล้ว
สวยรอดสวยสวยสวยไปด้านบนได้ เฮ้ยเราเราไม่ได้มังกรแต่ไม่เป็นไร
เมื่อกี้แม่งเข้าไปเอาไม่ได้อะเข้าไปถึงแม่ง
ไม่เป็นไรพี่ดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตาย
ดีนะพวกกูไม่ตายเป็นเพื่อน
ตายคนเดียวเหงาจัง
ดีแล้วพี่ตายไปคนเดียว กันล่างหน่อย
ตายคนเดียว
ถ้ากูไม่มีอิมมอร์ทัลชิโบกูตายตั้งแต่ไอริเลียแล้วไอ้เหี้ยคิดถูกแล้วที่กูออกไอเทมเหี้ย ของโคตรสังคังเลยกะละมังคฉามิ
ไอริเลีย tele มั้งเลนเลนกลาง กูว่าแล้วด้วยความปัญญาอ่อนของตัวมัน
เฮ้ยยาโอยังอยู่ในป่าเราดิ
ใช่อยู่ตรงเนี้ย
มันเอาหินอยู่ เอาคลักอยู่เนี่ย
ไปแยกดันเรื่อยๆก็ได้นะดันล่างอะไร
ไอ้ผมบอกไปซาเดอร์สกายต่อนะ
ได้
คุมใช่ไหม
คุมคุมไปด้านล่างก็ได้นะเพราะว่าพี่คิดว่าเขาน่าจะไปรอโซนอัตชานเลย
อ่าโอเค
มีทางบ้านเรามีทางอา
ได้เลย
อืมเพราะว่า
ตชาถ้าไฟชนะก็ได้สู้
เพราะงั้น
อัตอัตชานมันเกิด
เพราะงั้นไอ้ฮะมึงจะลงไปทำไม
นั่นน่ะเวียโก้อยู่บนน่าจะน่าจะน่าจะเอาอัตชาน
ฮะกูต้องฟาร์ม
ลูกอาร์ตเล่นล็อกกล้องตลอด
ถูก อ่ะถูกใช่แต่ว่าเขาจะเอาตาคารเพื่อน
เอ้ยพี่มอสอัตคารไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันกำลังจะมาเอากูไปละ
กำลังไปกำลังไป
แล้วกูก็จะเอามัน
ปฏิวิชั่นมา
เดี๋ยวผมปอดแบบ
อาร์ต
เชี่ยงตีอยู่ กำลังตีเลยอย่างเมามัน
แต่อย่างนั้นไอริเลียอยู่นี่
แต่พี่มี อันตีเข้า
พี่
ไอริเลียกับยา
ตามทาง
ไหว
โออยู่นี่
มันสองตัวได้ได้ได้เอาได้เอาได้
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่เอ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 าอาจารย์สำคัญกว่า เฮ้ยอาร์ตมึงไปก่อนได้ปะมึงมึงอยู่ล่างไปก่อน
เฮียชาร์จพี่อะไรเนี่ย
กูไปเองเดี๋ยวกูไปเองกูไป
พี่ผมไม่ยันตีนะ
เขารู้นะว่ามึงไป
จะเปิดไม่
กูไป
เปิดที่เจเวโก้ก่อน
ไปพี่ลงไป ชี่กูตามไม่ทัน
เอาวีเก้ก่อน
แล้วก่อนเลย
เฮ้ยเขาที่พี่ไปขบวนเหมือนกันยาโอบะที่ขึ้นไปใช่ยาโอขึ้น
ใช่ยาโอยาโอยาโอ
ใช่ใช่ใช่
เอ้าไอ้เหี้ยไปตายงู
เออคุ้มจริง
อาคารได้นะ
จริงยาโอมันคิดยังไงวะ
อาคารได้
เซเลเชียลดากอนอ่ะแพ้วินวอลมันนะเว้ยไม่ไปหาเซเลเชียลที่มึงชนะวินวอลมันคืออะไรเนี่ย
มามา ไปสามารถดันบนได้ไม่ต้องห่วง แต่ว่าระวังไอเรียพอไปอะ
กลัวเรียเออ
งานปกติคุณอาร์ตเล่นล็อกกล้อง
ใช่กูเล่นล็อกกล้องตลอด
ไอ้เหี้ยพี่มอสตีไปก่อนนะผมจะไปช่วยไป
นั่นคือเหตุผลที่กูเล่นโดตาไม่ได้ไง
ชิบหายละ
อืม
เชียต้องตีแล้ววะ
ไม่ได้วะ
กูเน้นไม่ล็อกกล้องเลยกูรู้สึก
กูอะ reflex แบบ
นี่ หนีไม่ทันหรอกพี่
มองสิ่งที่อยู่รอบตัวแบบอะไรอยู่รอบตัวตอนแฟดไปกูคือแบบ reflex ว่าอะไรอยู่ข้างกูแล้วกูกดทันที
คือ ระยะห่างประมาณสองถึงสามตัวสามช่วงตัวนะ
ที่ต้องรีบตีต้องรีบตีทันปะวะ
เชื่อ
หนีไม่ทัน
แพนที่ออนแฟด ulti แฟดคิวนี่คือแบบ อันนั้นก็คือแบบอ่านระยะเองเนี่ย
พี่มอสดูเลือดดีๆ
เล่นไม่ล็อกกล้องส่วนใหญ่เพราะไม่ล็อกกล้องมันกะระยะไม่ได้
สวยพี่ ไปแล้วจ้ากูกลัวกูกลัว หนีแล้วหนีแล้ว
ใช่มันกะง่ายแต่กูอยากเห็นตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดกูจะได้แบบรู้ว่ากูตรงกลางมันมีอะไรแปลว่ากูโดนกระทืบอยู่
โอ้ยล็อกอะไร ใช่ ใช่
อย่าอย่าอย่าระวังระวัง
ส่วนส่วนดีอะล็อกกล้องก็คือว่าเราจะโฟกัสตัวเองได้ง่ายเวลาเราจะเล่นอะไร
ไปไปไป
combo ยังไง
ใช่แต่ข้อเสียคือจะเล่นพวกตระกูลไซนิงจาและพวกนี้ยากมาก
แต่มันจะเสียตรง vision ใช่ ผมถึงชอบเล่นอากาลีไง
ๆอาคาริกูล็อกกล้องนะ
ไม่นะ เว็บกลางของฉัน
อาคาลีอย่าล็อกกล้องเลยดีกว่า
ก็จะเบาๆหน่อยอะตอนอันตีอะ
มันจะเมาๆหน่อยใช่ มันต้องกะระยะเอาอะว่าจะ E ยังไงจะ R ยังไงอะ Q Q W มันไม่ค่อยมีผลหรอก E R ถ้า
My home is in the cosmos, amongst
ล็อกกล้องจะยาก เคยพยายามเล่นแบบล็อกกล้องอยู่ช่วงหนึ่ง
เหมือนไอ้แคทเลย
ไม่ไหว
สวัสดีครับผม
มันกะระยะไม่ถูก
ปวดกี่ปากเช็คป่า
ถึงเมื่อไหร่มันจะมาเล่นตัวที่มึงอยากได้เป็นเมนอ่ะกูเล่นตอนนี้มันจะมาเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวกูเช็คกัน
พี่ว่าผมขอไก่กับหมาป่านะ
อะไรวะไอ้เขียว
พี่ผมมีตัวใหม่แล้วพี่
พี่ผมขอไก่กับหมาป่า
<chuckles>
ตัวอะไรวะ
ไม่ทันละ
ได้ได้ได้ไก่กับหมาป่าไปดิ
ไอ้สัตว์กู
ผมไปนั่ง
ตอน
พี่พี่
เล่นมา
นี้ร้อยแปด
มังกร
พี่
สิบสี่แล้ว
สี่สิบวิ
เป็น skin ที่สวยไหม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่ผมไปนั่งเล่นตัวหนึ่งมาพี่โคตรเลื้อน
ไปไปไปด้านล่างก็ได้นะเดี๋ยวพี่ไปกันบนเองพี่น่าจะกันได้อยู่
ตัวโคตรตัวโคตรเลื้อนเลยพี่ตัว
เออนะ
พี่ว่าพี่คิดว่านะ
ชื่ออะไร
ตัวอะไร
ผมอ่านไม่ออกพี่
หน้าตาเป็นไง
เดี๋ยวผมส่งส่งรูปให้ครับ
มาดิควาย
ลบได้ปะ
โอ้ไม่ชาโคเนี่ย
เดี๋ยวพี่กันบนให้
ไม่ให้
มีเทเลอยู่
หวย
Star's birth is as
ชาโคไม่ใช่พี่ชาโคไม่
breathtaking.
เป็น เอ ดี ไหม
เป็นกลางพี่กลาง
อี
เป็นกลาง
ผม
เมไอเมที่เล่นไม่เป็น
โยเนะ
สรรหาเล่นวิกเตอร์ไอ้สัส
เชี่ยกูจะโดนไดไหมเนี่ยสัตว์ด้วยความปัญญาอ่อน
<laughs>
ชาติไหนมันจะเกิดไอ้เหี้ยนานอยู่นะ
ของไอริเลีย
ผมผมไปกดเข้ามาพี่
อุ้ย
เล่นเล่นได้แล้วแล้วแต่
โอ้
แม่
เนี่ยผมผมติดต่อ
ไปร้านเลยแม่โอ้ยไม่เข้าเลยไอ้เหี้ยพ่อมึง
ผมติดต่อ
ดับเบิล แรงจัง
ผมไปกดตัวนี้มาพี่
เฮ้ยกูโดน
ตัวที่แบบงูอะ
ฆ่ามัน
อย่าอย่า
ฆ่ามัน
อ้าไม่ได้เหี้ย
ไอ้แฟตไอ้อ๋อไอ้ตัวนั้นเสร็จมันช็อตได้ปะ
มังกรพี่พี่มอสมังกรไอ้เหี้ยพี่จะขึ้นมาทำไมเนี่ยไม่บังมังกรหลายสัตว์เขาเดินมาบน
ยี่โดนไล่มาโดนไล่มาโดนไล่มา
พี่พี่กันกลางแล้วไปรอมังกร พี่กันกลาง
แม่งเอ่ย
เออไอ้แค่มันบอกกูเนี่ย
เพราะว่าเวโก้มันเลือดโลเว้ย
skill ไม่พอ
กูต้องรู้สึกไง
อีถ้ากูทอดแล้วแต่มันจะได้
เนี่ยพี่ ยกคุณแอนสกอร์
เออแล้วถ้ากู
อืม
ผมไปกด
พี่พี่
ถ้ากู
เข่ามา
พี่ไปเปิดมังกรเลย
ฆ่า เวโก้ที่สิงพี่ Earth ได้กูจะได้ quest ปะ
ได้
ได้วะ
ได้
ได้เหรอ
เออ
เฮีย
ได้
ใจนอนใจนอนใจ
เนี่ยผมส่งรูปให้แล้วพี่เนี่ยผมไปกดเข่ามา โคตรเฉย
อาร์ตน่าจะเก็บหมด
วิกเตอร์
โอเคไม่ใช่อาร์ต แต่คือไป
แบกตีเตาก็ได้ พอก็ได้ไม่ทำเหี้ยมึงไม่ได้อยู่แล้ว
<chuckles> ชิลครับ
ไอ้เหี้ยพี่มอสโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย อาร์ต เฮ้ยถอยถอยถอย
เอโก้มาแล้วจ้า
เร็วจริงๆพี่มอสเนี่ย
จริงพี่ก็ว่าพี่มอสที่อะเชื่อพี่เชื่อพี่เชื่อ
แม่งเอาอันติของไอ้ไอ้ติของเวยมาหาผม โวยจริง
คนดีนี่ว่ะ
ฮะ รัก
คืออันติปุ๊บใช่มันตันโอ้โหจบเลย
คนคนดีจริงครับคนดีจริง
เออจริง
รักจึงเดินไปหา
ให้ล่ะ
ตัวกอมึงตายเจ็ดมึงก็ตายเจ็ดคนเดียวไปสิวะไอ้เหี้ย
ตามดีกว่า อย่านะ อย่าเข้ามานะไอ้ลิ้นเลีย กูกลัว
เอาตายดีแล้วเนี่ย
อ่ะ
เลี้ยว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่ง
โดนกู
เออเดี๋ยวเสียงมังกร
ไปดีกว่ากูกูเฮ้ย
ลา
อ่ะอ่ะ
เนี่ยเสียงใครแฟด
เฮ้ยมันแฟดติด
What the fuck was that technique
ไม่มีอ่ะ
แม่งแฟดติด
คือมันจะพยายามจะแฟดทะลุมาแต่โดนพี่ดูดเหรอหรืออะไร
ใช่ ใช่
ไม่รู้อ่ะ
แม่งแฟดติด
ไอ้แฟด แฟดอยู่กับที่
เดี๋ยวคนควายเลยเหี้ย
มันแฟดไม่ทะลุมันมันต้องเดินแบบชิดกำแพงมากๆถ้าจะแฟดได้แล้วมันแบบโดนกำแพงดูดกลับไปที่เดิม โดนอีดูดกลับไปที่เดิมมันเลยแฟดไม่ได้ติด
โคตรดีเลยเฮีย
เฮ้ยมันมีเสียงแฟดเหรอผมไม่ได้ยินเสียงแฟดอ่ะ
เนี่ยมันแฟดมันแฟดมันแฟด
เสียงแฟดตับเลยอะ
กูเห็นเป็นเอฟเฟกต์แฟดหลุดมาเลยเพราะว่าไอฟอนมันเล่นเฮียนี่ไง
แฟด
ไอ้เหี้ยชีวิต
นี่เลยบัตรเลตเตอร์
อืม
สามสิบ
เผาแรงๆเลยอีพวกเฮีย
สี่ สามสี่มีแฟดใหม่
ตอนนี้ พี่พี่มีคนเล่นกี่คนแล้วอะ
ครบแล้วห้าสิบคน
โอ้ยห้าสิบคนเอ้ยเอ้ย
จริง คือพี่ต้องใช้แรมประมาณแบบว่า
ผมว่า
สามร้อยหกสิบ
บอกต่อคิวใครได้ทำจะเล่น
โอ้โหหมุนเลย
พี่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 เอ๋ยพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยเอาไปทำอะไรพี่สามร้อยอะแรงพี่
คิวอย่างเดียว
อ้าวแรมยิ่งเยอะมันยิ่งดีไง
จริง
ก็ก็จริงพี่ก็พูดถูกพี่อะไรก็เรื่องจริงพี่
มันก็ยิ่งแบบว่าส่ง
stack ใกล้ถึงแล้วเว้ยอาร์กูทำได้เว้ยอาร์
มันก็ยิ่งส่งข้อมูลไวไง
ไอ้สัตว์ขาดนิดนึงไอ้เหี้ยแปลไก่แป๊บ
อ่านแม่งน่าสงสารวะ
มันต้อง stack เท่าไหร่นะสมมติเนี่ย
สองร้อยยี่สิบห้าทุกอย่างต้องลงท้ายด้วยเลขยี่สิบห้า stack ไฟ ระดับที่ ลำดับไอเพิง tier แรกที่ตื่นก็คือ ยี่สิบห้าเพิงสองก็คือร้อยยี่สิบห้าเพิงสุดท้ายคือสองร้อยยี่สิบห้า
เอาเอาจริงนะเว้ย
ตอนนี้สองร้อยยี่สิบอะยี่สิบสองอะ
ระวัง พี่ว่าไปอาจจะโดนปิดนะระวังด้วย
มันยี่ห้ามันจะเปลี่ยนเลยเหรอหรือว่ามันจะแรงขึ้น
ใช่ใช่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
รอกันล่างได้ปะ
เปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเลย
มันเปลี่ยนรูปแล้วมันจะเป็นไอ้บอลกลมๆใหญ่ๆแล้วตอนนี้พี่
สวย
มึงวินวอลไปแล้ว What the fuck was that shit
สวย
โดดลง
<laughs> ทำไมมันกันเมฆกูได้วะ
ไม่เดี๋ยวนะแล้ว
ทำไมมุมนั้นมันกันได้วะ
ออกกลางได้นะ
เนี่ยไฟตื่นละเนี่ยขั้นสุดท้ายละ
อ่า
แล้วมันจะกลายเป็น true damage แล้วเว้ยไฟกูอะ
อ๋อกลับไปดูตรงนี้ แล้วอย่างอื่นมันเก็บ stack ไม่ได้
ไม่ได้เอ้ยไอเนี่ยเก็บ stack ได้
ไอ้พ่นกินปาก
พี่มอส
โดนไฟ true damage เนี่ยแล้วมันจะมี execute ส่วนตัวเห็นปะไอเอ๊ะเห็นปะกูบอกแล้วมี execute ส่วนตัว กูไม่ทำอะไรเลยแต่ไฟมารัดเลย
ไม่ต้อง collector เลยก็ได้
มีก็กูมี execute ส่วนตัวแล้ว
พี่มอสได้ป้อมนี้เสร็จเราไปบาลอนกันเถอะ
จะใช้ทำไม collector
ไปพี่บาลอนบาลอน
แต่แต่กว่าจะ
บาลอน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 
เขาเลยเรียกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยคือมหามัง